ฮัลโหล หวัดดี หวัดดีอีกรอบนะ ตอนนี้ก็มานั่งดูเฉยๆ ก็มานั่งดูโซเชียลของดีเจท่านหนึ่ง น่ารักมาก เป็นผู้หญิง ชื่อฟ้าใสอะไรอย่างงี้ น่ารัก เปิดเพลงเก่งมาก มันมาก แต่ดูไปดูมา เมื่อสักครู่ก็มีเจ้าเหมียวมาป่วน เฉยก็ปิดไปเลย มันเหยียบโทรศัพท์ คนนี้ ทางนี้ หันมา ทางนี้ หันมา คนนี้ นี่ เฮ้ย นี่ หันมา ไม่เอา หวัดดี หวัดดีกล้องก่อน ร้องก่อน ร้องก่อน ทำเป็น ทำเป็น ดูสภาพหน้านะคะ หนูสวยไหม บอกสิ นี่แหละ อยู่เฉยๆ ก็มานั่งเบียดกัน ไม่เข้าใจเลย ใช่ไหม แค่นี้แหละ แมวมาอวด บ๊ายบาย